สวัสดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวป้าก็จะไปข้างนอกด้วยค่ะเด้อนะคะ เยี่ยมหลานค่ะ วันนี้ไปเลี้ยงหลานค่ะนะคะ อากาศดีดี ป้าจะออกไปเดินนะคะ อู้ย หน้ากล้องแม่ หน้ากล้องไม่ค่อยชัดเลย เดี๋ยวถ่ายแป๊บนึงค่ะพี่น้อง เออ นะคะ เพราะว่าทำกับข้าวตะกี้ อากาศดีค่ะพี่น้องนะคะ โอ้ สดใสดี มีความสุขดี อย่างน้อยก็ได้หยุดพักผ่อนคอเนี่ยค่ะพี่น้อง เพราะว่าคอก็ อู้ เจ็บหลายค่ะพี่น้องนะคะ ฟาดมาแต่ละมื้อนะคะพี่น้องเห็นไหม แล้วก็เห็นดูต้นไม้สวยๆค่ะ กำลังออกดอกค่ะพี่น้องนะคะ ต้นอันนี้นะคะ ต้นสมุนไพรค่ะ เดี๋ยวจะทำสวนค่ะพี่น้อง นี่ลุงไม้เพิ่นก็นะคะ ถางหญ้าเอาไว้แล้วนะคะ ต้นไม้นะคะ พรุ่งนี้ก็ดอกค่ะพี่น้อง กำลังออกดอกนะคะเด้อ เห็นบ่ค่ะ กำลังออกดอกนะคะ ดูสินะ เออ นะ พี่น้องเลย ถึงบอกไง นี่ค่ะนะคะ บริเวณหลังบ้านพี่น้องนะคะ น้องไก่ค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้เราก็พูดสู่กันฟังนิดนึงนะคะ พี่น้อง ก็ก่อนที่ป้าสิออกข้างนอกนะคะเนาะ ป้าก็เลยเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เฮ็ดกับข้าวเรียบร้อย ป้าก็สิเว้าสู่ฟังว่าตอนนี้นะคะ ปัญหาการที่ยูทูบเบอร์นะคะ หลายๆช่อง อันกระแสก็มันก็คืองานละ ฟาดกันไปฟาดกันมา คันบ่ฟาดมันก็บ่ได้ยอดวิว แม่นบ่ ผู้ซุมนี่เฮ็ดคอนเทนต์ แต่ว่ากูจะพูดให้ฟังเด้อ ว่าผู้ใดมันสิคิดว่า บ่ว่าจะช่องน้อยช่องน้อยช่องใดก็ตาม ที่ว่ากูมาด่าเป็นคอนเทนต์ มันบ่แม่นเด้อค่ะ กูบ่ได้ด่าเอาคอนเทนต์นะคะ กูด่าเรียวๆนะคะ เพราะว่าตัวใดมันมากัดกู กูก็สิต้องกัดค่ะพี่น้อง เพราะว่ากูต้องปกป้องนะคะ สิทธิ์ของกูคือกันนะคะ บ่แม่นมันออกมานั่งด่ากูซุมื้อซุเว็นนะคะ กูก็บ่ให้ค่า แต่ว่าคนเฮาน่ะนะคะ ถ้าเฮาบ่ออกมาชี้แจง มันก็หาว่าเฮานี่ อู้ มึงเป็นความจริงใช่ไหม จังซั่นจังซี่ เพราะพวกนี้พวกมิจฉาชีพนะคะพี่น้อง มิจฉาชีพพวกนี้น่ะ มันสามารถเป่าให้คนนี่ทะเลาะกันได้ตัวค่ะ เห็นบ่คะ ในการที่ป้าออกมานั่งฟังนะคะ ช่องเล็กช่องน้อยมาเนี่ย การที่ช่องหลายๆช่องที่ช่องหนึ่งไปรุมด่าเขาเนี่ยนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นช่องในอดีตเก่านะคะ มีประวัติมาแล้วเนี่ยนะว่าที่จริงแล้วป้าก็ไม่อยากไปซ้ำเติมเขานะคะ เพราะว่าจะเป็นช่องของใครของลิงลมหรืออะไรก็ตามนะคะ ป้าก็อยากจะพูดฟังว่ามันไม่สมควรที่จะไปซ้ำเติมเขาหรอก ในเมื่อพวกมึงก็เลวมาด้วยกันทั้งกลุ่ม กูบอกยอมรับเลยว่า พอกูฟังมาเนี่ย กูแบบว่าเหนื่อยใจกับพวกมึงนะคะ ถ้าเกิดอะนึกถึงว่าเจ๊หยาดนะคะ โดนถูกกระทำแบบนี้ พวกมึงคิดดูเลยว่า พวกมึงอะมีเป็น 20 ช่องนะคะ มารุมด่าเจ๊หยาดแล้วรุมด่ากูเนี่ย และการที่ถ้าเราไม่ชี้แจงหาเหตุผลว่าความจริงนะคะ ว่าความเท็จมันเป็นยังไงอะ หูตาคนเรามันไม่สว่างหรอกใช่ไหมคะ เราก็เข้าใจในจุดนี้ นะ ข้างบ้านเพิ่นกำลังทาสีบ้านนะ เราก็เลยบอกว่านี่แหละสิ่งที่พวกมึงเนี่ยนะคะ การที่รุมด่าคนนั้นคนนี้แล้วอะ นี่คือเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าพวกมึงก็เป็นกลุ่มเดียวกันที่เลวนะคะ ที่พากันไปอวดอ้างสรรพคุณ เออ กูดังอย่างนั้น กูดังอย่างนี้ กูดีอย่างนี้ สุดท้ายเขาขุดประวัติพวกมึงออกมาเนี่ย ยิ่งเลวนะคะ เห็นไหมคะ มันก็ไม่พ้นการที่เป็นมิจฉาชีพ หรือว่าจะเป็นอะไร การกระทำพวกมึงอะขึ้นทำตัวเอง สร้างช่องขึ้นมาเพื่อเป็นการที่อยากเป็นสายฟาดยืนหนึ่ง แต่คุณภาพมันไม่มี และการพูดจาหรือเป็นการที่ไปใส่ไฟคนอื่นเขา โดยที่ไม่มีนะคะ เหตุผลและไม่มีความเป็นจริงอะ แล้วอันนี้แหละมันทำให้มันฆ่าตัวพวกมึงเองนะคะ มันฆ่าตัวพวกมึงเอง กูถึงบอกว่าเนี่ยสิ่งที่นะคะ ไม่สมควรที่จะมาอยากเป็นนะคะ เป็นยูทูบเบอร์นะคะ การที่ออกจะมานั่งฟาดคนนั้นคนนี้หรอกนะคะ ป้าก็จะพูดให้ฟังว่านี่แหละสิ่งที่ความเป็นจริงนะคะ นั่งฟังแล้วจะบอกว่า เอ้ย เอาไปมาบอกว่าพวกมึงอะหลายๆคนเนี่ย มาฟังนะ เอาคลิปเสียงมาเปิดใช่ไหม คลิปเสียงมาเปิด เปิดแล้วบอกว่า เออ กูออกมานั่งแฉ แฉทำไมนะคะ เรื่องเก่าๆ เพราะอะไร เพราะบาดแผลพวกมึงอะ เอามาเปิดแล้วจะได้หูตาสว่าง เพราะกูก็ไม่เคยไปดูพวกมึงเลยนะคะ ช่องเล็กๆเนี่ย กูก็ไม่ได้ดูถูกช่องเล็กหรอก ถ้าพวกมึงเป็นช่องเล็ก มีคุณธรรม เป็นคนที่ตรงไปตรงมาเนี่ย พวกมึงสามารถอยู่ได้ คนก็เชื่อถือ ถ้าเกิดมาเป็นกองแต๊กด้วยกันก็หาแดกกับยอดเงินนะคะ ยอดเอาเสียง หรือเป็นการที่นะคะ ที่เป็นขบวนการหาแดกอะอยู่หลังบ้านกันเนี่ย หาพวกเมียฝรั่งทั้งหลายนะคะ งานการไม่ทำหรืออันนู่นอันนี้เอามานั่งฟาดกันนะ มึงก็ต้องดูว่าคนไหนที่เขาไม่ได้ทำงานทำการเนี่ยนะ อย่างยกตัวอย่างหมูน้อยเนี่ยนะคะ ป้าก็ให้เครดิตมัน เพราะว่าอะไร หมูน้อยเนี่ยเขาก็เป็นคนที่นะคะ อยู่เบื้องหลังนะ พวกมึงหลายๆคน ผลสุดท้ายมันก็ว่าพวกมันตรง แต่พวกมึงก็ยังเอามากัดมัน เห็นไหม เอามานั่งด่ามัน แต่บางอย่างมันก็บอกว่า พวกมึงก็มาใส่ร้ายมัน มึงโยนอันนู้นอันนี้ไป แต่มันบอกว่ามันไม่ได้โยน มันไม่ได้ส่งให้ใคร แต่สุดท้ายพวกมึงก็นะ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน พวกมึงก็เลยแบบมีหลังบ้านกันน่ะนะ กูจะมาอกปกป้องไอ้หมูฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าสิ่งไหนนะคะ เพราะว่ากูไม่เคยไปติดตาม กูฟังๆแล้วพวกมึงก็บอก เออนะ หมูน้อยนี่เป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้นะ เขาไม่ทำงานทำการอย่างงู้นอย่างนี้ แต่เขาน่ะมีผัวดีนะ สามีเขามีงานการดี ลูกเต้าเขาก็โตแล้ว เขามีอันจะกิน เขาอยู่อย่างนั้นก็อีกอย่างหนึ่ง ก็นี่ไง ในการที่พวกมึงไปเชื่อฟังไอ้ลูกหมาสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ ซึ่งไม่รู้กฎหมายในต่างประเทศ ก็เอามานั่งด่าถมถุยเมียฝรั่งในเบลเยียมและในยุโรปด้วย กูรู้กฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้ เอามาเรื่องภาษงภาษีมาพูด เอามาเห่า เขาก็อายนะคะ เขาอายแทน มึงก็เลิกพูดเถอะ มันไม่ใช่อย่างนั้น มึงก็ยอมรับว่า เออ กูไม่รู้เท่า ไม่ถึงการณ์ กูรู้ไม่ 100% แต่งั้น เอา บัดนี้มาเห่ากลับคืนบอก เออ กูรู้ดี กูรู้ดี กฎหมายต่างประเทศ มึงเอากฎหมายเมืองไทย เอาคดีมึงอะ เอาให้จบก่อน เอาตัวเองยังไงให้รอดคุก กูบอกมึงอย่างนั้นแหละ กูถึงบอกไง ไอ้สัตว์เดรัจฉานตัวเนี้ยนะคะ เพราะว่ากูก็ไม่ได้ไปดูคลิปหรอก กูอยากผ่อนคลายนะคะ อันนี้กูก็รู้ว่ามึงก็พูดซ้ำซากนะ เห่าอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ กูก็รู้อยู่แล้ว กูไม่ต้องไปพูด กูไม่ต้องไปฟังมึงหรอก เพราะว่าปวดสมอง ให้มึงยอดวิวเฉยๆ มึงก็หาแดกกับยอดวิว ถ้ามึงไม่เกาะกระแสกู มึงไม่ได้แสนซับหรอก กูจะบอกมึงให้นะ การที่โกหกและตอแหลคนเนี่ยนะคะ ซ้ำซาก แล้วก็ไม่มีนะคะ สิ่งที่พูดความเป็นจริงสักที ไม่เคยยอมรับความเป็นจริง ใช่ไหมคะ ไอ้สัตว์เดรัจฉานพวกนี้เนี่ย พวกกลุ่มพวกมึงนี่มันเป็นกันทั้งนั้น ในการที่บางครั้งเนี่ยมึงบอกว่า เอ้ย ทำไมอะนะ กูได้เห็นบอกว่า มึงเอาคลิปอีลิงขึ้นมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ มึงไม่น่าเอาให้อีคกมันขึ้นมาพูดเลยชี้แจง กูบอกตรงว่าถ้าเกิดกูก็แอบฟังอยู่นะ ถ้าเกิดเนี่ยนะ มึงไม่ให้นะคะ เจ๊หยาดขึ้นมาพูดเนี่ยนะคะ ชี้แจงเนี่ย มึงก็เชื่อฟังแต่อีลิงคนเดียว เมื่อก่อนกูคิดว่า เออ มันคนดีนะ มันสงสารมันนั่นอย่างนี้ พอกูมาดังแล้ว อ้าว พวกมึงยิ่งขุดเข้ามา พวกมึงเลวกันทั้งนั้นเลย แต่บางครั้งกูก็เอา ไม่ใช่ว่านั่นนะ กูสงสารว่าคนเรามันพลาดมาแล้วใช่ไหมคะ มันก็เป็นการ แต่อันนี้มันก็ทำตัวมันเองนะ มันทำตัวมันเองนะว่า มันก็ร้อนเงินกันทั้งนั้นแหละ ทุกคนก็เข้าใจนะคะ ในการที่แบบเนี้ยนะ กูก็บอกว่า อ้าว ทำไมว่ากูโง่มาปกป้องเจ๊หยาดปกอะไร เพราะกูดูเหตุผลและกูการที่ฟัง เพราะบางครั้งบอก เออ อย่าไปฟังพวกมันเลย แต่กูต้องฟัง กูฟังไว้เป็นบทเรียนและฟังไว้เป็นข้อคิดนะคะว่า เออ กูโง่แบบเนี้ย กูต้องฟังด้วยนะ กูจะได้เอามานั่งวิเคราะห์นะคะ เพราะว่ากูไม่ได้ให้สนใจในเครดิตพวกมึงว่า เออ มึงจะมาชมกูหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ กูอะเป็นคนที่นะคะ ไม่อยากจะมาใส่ไฟคนอื่นเขา ไม่อยากมีเรื่องมีราว อยากอยู่แบบมีความสุขในบั้นปลายในชีวิตของคนแก่ แต่พอมาโดนแบบนี้แล้วเนี่ย กูถึงเป็นบทเรียนที่สิ่งว่า เออ กูเชื่อใจคนเยอะนะคะ กูจะถอยห่าง กูจะไม่พูดกับใครหลังบ้านนะคะ กูจะบล็อกหมดเลย กูจะบล็อกหมด เพราะว่าไม่ต้องการที่จะนำเรื่องอะไรอะนะคะ ไร้สาระมาให้กูฟังอีกแล้ว เพราะบางครั้งกูก็จะแอบฟังเอง เพราะว่าพวกมึงพูดไปกับบางครั้งก็อาจจะเชื่อใจไม่ได้นะคะ กูไม่อยากให้ใครมาจูงจมูกกู กูก็จะพูดว่า เอา สิ่งไหนบางครั้งอะจะฟังจากฝ่ายเดียวไม่ได้ กูต้องฟังหลายๆฝ่าย เพราะตอนนี้กูก็รู้ว่าอะไรคืออะไรนะ กูก็บอกว่า อ่ะ ในเมื่อพวกมึงเห็นดีด้วยในเรื่องกระแสของพวกสัตว์เดรัจฉานหมาแคระเนี่ยนะคะ มึงคิดว่าพวกมันเนี่ยนะจะรอดนะในพ้นคดี ในพ้นคดีพ้นคุกได้เนี่ย มึงก็เอาไป มึงเชียร์ไป มึงบอกว่า โอ้ ตอนนี้นะคะ อันอีผีโลงเย็นเนี่ยนะคะ อีเมียฝรั่งตกอับนะคะ นะคะ อีลูกกะหรี่ด้วยนะคะ รวมถึงอีลูกกะหรี่ด้วยนะคะ อีกะหรี่พ่อแม่ไปเย็ดมาแล้วไม่มีน้ำเชื้อนะคะ ไม่รู้หาพ่อหาแม่ไม่ได้ จูงลูกจูงหลานอายุน้อยๆเนี่ยหาเลี้ยงตอนกลางคืน นี่แหละคือสิ่งที่พวกนี้น่ะมันตกอับนะคะ มันดิ้นเพราะมันทำตัวมันเอง กรรมตามสนองมัน นี่ถึงบอกว่านี่แหละพวกมึงอ่ะ ให้เป็นบทเรียนให้เป็นข้อคิด มึงจะไปฟังว่าเห็นไหมเนี่ย ดูสิ พอมานั่งฟังแล้วหลายๆช่องเอามาพูดนะคะ อีพวกอวตารเอามาพูดว่า นี่เห็นไหมอีผีโลงเย็นนะคะ อีหนุ่มยานนะคะ อีหมาแคระ ต้องรับทุกข์หนักนะคะ โอ้โห อีสัตว์นะคะ มึงไปพูดเพราะอะไร มึงเป็นติ่งพวกมัน ถ้ามึงนึกถึงน่ะว่าจิตใจอย่างเจ๊หยาดกับพระเนี่ยนะคะ พระเขาไม่มีความผิด เขาไม่มีอะไร เขาไม่ได้เล่นโซเชียล เขาไม่อะไร แต่ยังโดนพวกมึงเอาไปเล่น แล้วอย่างเงี้ยมึงจะให้กูอะไม่ปกป้องเขาได้ยังไง ในเมื่อกูเนี่ยนะคะ สายบุญสายธรรม ญาติกูพี่น้องกูบางคนเนี่ยยังบวชอยู่เลย นี่คือสิ่งที่กูอะต้องการที่จะนะคะ เห็นว่า เออ ทำไมต้องมาดูพระ พระไม่เล่นโซเชียล พระแก่ๆองค์หนึ่งเนี่ยนะคะ เพิ่งปฏิบัติธรรม แต่กับพวกมารศาสนา พวกมารขยะสังคมกลั่นแกล้งเนี่ย มันไม่ได้ กูยอมไม่ได้ นี่คือกูก็ต้องคิดว่า เออ อะ หนึ่งละที่กูทำได้นะคะ กูเปิดแค่ช่องมาเนี่ย เป็นเพื่อกระบอกสังคมนะคะ กูไม่ได้สร้างรายได้ มึงดูยอดวิว 70,000 กว่า 70,000 กว่าวิว กูติดเหลือง แก้ไม่ขึ้นทุกเดือนทุกอันน่ะนะคะ ไม่มียอดรายได้ ตอนนี้ได้แค่ 1 ยูโร กูไม่ได้แคร์เรื่องเหล่านั้นว่าสติกเกอร์ไม่สติกเกอร์เนี่ย คนเราไม่มีเงินน่ะ เขาไม่ได้มาโยนให้เราทุกครั้งหรอกนะคะ อันนี้กูไม่ได้ว่าใครนะ ใครโยนไม่โยนเนี่ย คือว่ากูก็รู้ว่ามันหมดอะไร โลซีชั่นแล้วนะคะ คนเรามันก็ต้องมีการต้องเก็บ เพราะว่าคนเราอะ ชีวิตคนเราน่ะ เราไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังว่าเขาอะมีอาชีพอะไร เขามีงานอะไร เขามีเงินเหลือไหม อันนี้กูไม่ได้ไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันกับเขา เขาพอใจจะโยนก็โยนนะคะ ทำธุรกิจอะไรของเขา เขามีอาชีพ เขารู้ว่าเขารู้เงินของเขา เราไม่รู้เงินอันน่ะของเขา เราจะไปพูดไม่ได้ เขารู้ตัวเงินของเขา เขาบอก เออ เงินกูเหลือเว้ย กูโยน กูโยน ถ้ากูไม่เหลือกูก็ไม่โยน มันก็เป็นสิ่งที่พอใจของเขานะคะ มึงไม่ต้องมาด่าถ่มถุยก็ อู้ย อีเนี่ย อีเสื้อมึงไม่มีสติกเกอร์ มึงก็ โอ้โห อย่างนั้นนะ กูไม่ได้หาแดก กูไม่ใช่เป็นพวกมิจฉาชีพที่จะออกมานั่งฟาดเอายอดวิวเหมือนมึง แล้วหาขอแดกขอทานหลังบ้านนะ กูจะบอกมึงให้ ขอทานหลังบ้าน มึงนี่บาดแผลเรื่องเงินเยอะ กูบอกว่ามึงน่ะเอาตัวรอดในคดีของมึงก่อนนะ กูว่ามึงแล้วโดนรัวๆ ดังนี้มึงก็ยังไม่ยอมรับความจริง สุดท้ายมึงบอกว่า เออ หมายอ่ะ กูรู้แล้วว่ามันฟ้องกู ตอนนี้หมายยังมาไม่ถึง นี่มึงพูดเลย กูจะรอรับหมาย มึงก็พูดสิไอ้สัตว์ เขาบอกว่าหมายถึงบ้านมึงแล้ว แต่มึงบอกว่าไม่ถึง นี่มันไปถึงมึงหลายวันแล้ว มึงยังโกหกเขา เห็นไหมคะ นี่แหละกูถึงบอกว่ากูยกตัวอย่างมา เออ อย่างน้อยนะ ถ้ากูจะโกหกมึงว่ากูไม่ได้รับหมายนี่ก็ได้ ก็เช่นกันเห็นไหม มึงก็โกหกเพราะว่ามึง FC กลัว FC หนี คนอย่างกูไม่กลัวว่า FC หนีไม่หนี เพราะกูไม่ได้สร้างรายได้ เพื่อจะหวังเมื่อหลอกลวงคนอื่นเขา มึงเข้าใจไหมว่า จุดนี้แหละที่กูเอาออกมาพูดกับมึง ให้มึงได้ข้อคิด มึงอย่ามานั่งด่าถ่มถุยกูนะคะ ในเรื่องจุดนี้ กูไม่ได้แคร์นะคะ ไม่ได้แคร์เลยนะคะ ด่ากูหยาบคาย กูไม่ไปฟังให้ปวดหัวนะ กูมีความสุขเห็นไหม กูไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน อุ้ย ผัวกูตื่นเช้ามาผัวกูก็มากอดมาหอมแก้มกูเห็นไหมคะ คือเขาให้ความรักกู เขารู้กู คนอื่นเขาไม่ได้อยู่กับกู ไม่ได้นอนเตียงด้วยกัน ไม่ได้แดกข้าว ไม่ได้หากูแดก เขาบอกไม่ต้องไปแคร์ ไม่ต้องไปสนใจอะไร เห็นไหมคะ สิ่งไหนที่ผัวกูไม่รู้ อีสัตว์นะคะ ถ้าเขาไม่รู้เขาจะบอก เอ้า ไอ้กะเทยมึงด่ามึงอีกเหรอ มันก็ด่าทุกวันอะ กูปล่อยมัน กูปล่อยวาง นี่คือสิ่งที่เขาเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วกูอะ ชีวิตกูก็ไม่ได้ไปนั่งด่าคนนั้นคนนี้มั่วๆ นะ กูจะบอกมึงให้ กูก็นะคะ คนไหนไม่กัดกู กูจะไม่กัดนะคะ ตัวไหนเนี่ย กูก็บอกแล้วว่าอีสัตว์หมาตัวไหน ลูกอีกะหรี่เนี่ย นอแตดเนี่ยนะคะ มันมากัดกู กูถึงกัด มึงไม่ใช่ว่ากูไปนั่งด่าเมียฝรั่งทั่วโลกอีสัตว์ มึงอะนะคะ กูก็ตรวจสอบนะคะ มึงบอกว่า อู้ มึงไปควบคุมอันเพจต่างประเทศนะคะ พวกอันนาคนไทยในต่างแดนในเบลเยียม หลายประเทศอะ อู้ อีสัตว์หมาเห่านะมึงอะ เขาไม่ได้โง่ให้มึงไปนั่งควบคุมเขาหรอกนะคะ มึงอะไม่มีเหี้ยอะไรเลยอยู่ในนั้นน่ะ เออ เขาก็ถามว่า เออ มึงอะอยู่ในกลุ่มนี้มีเมียฝรั่งไหม อยู่ประเทศอะไร อยู่ประเทศไทย เขากิ๊กมึงเอาจ้ะ กูดูแล้วไอ้ควายนะคะ กูก็อยู่ในกลุ่มนั้นเหมือนกัน อีสัตว์ มีหลายกลุ่ม คนเบลเยียมเขารู้กันหมด ทำไมเขาบอก โอ๊ย ป้าส้ม มันจะมาอยู่ได้ยังไง เขาก็ต้องถามด้วยคนนั้น เออ เธอมาเพื่ออะไร มึงจะไปนั่งขายของอยู่ในกลุ่มนั้น อีสัตว์ เขาบอกว่าเฉพาะคนไทยในต่างแดน ในเบลเยียม ในยุโรปเท่านั้น มึงอยู่ประเทศไทย ไผสิเอามึงบักปอบ มึงจะมาหวัง อุ้ยเนี่ย หาแดกกับเมียบาดาม อุ้ย F F F นะ ของมึงอะเข้าต่างประเทศไม่ได้ กูบอกแล้วไงนะ ของไม่มีเกรด กูบอกแล้วว่าอีสัตว์หมานะคะ อันนี้กูก็เตือนมึงแล้ว มึงก็ยังไม่เชื่อกูนะไอ้ควายนะคะ เห่าไปเหอะ มึงโกหกคนชาวบ้านเขาอะ โกหกไปเถอะ ไอ้พวกหน้าโง่ทั้งหลายอะ เออ นะคะ เอาได้เวลาแล้วกูจะไปแล้วค่ะ ไม่ต้องเสียเวลา กูก็นะคะ ชมวิวอากาศดีๆ นะคะ ไอสัตว์หมากูมีความสุขนะคะ อย่างสบายๆ เดี๋ยวกูทำสวนปลูกผักนะคะ สวนครัวสบายๆ กูมีนะคะ สมองที่จะต้องทำงาน มานั่งถ่มถุยว่ากู โหย อีสัตว์นะคะ เป็นคนที่เลี้ยงเด็กอย่างงู้นอย่างงี้ โคตรพ่อโคตรแม่มึงมีปัญญาทำงานอย่างกูไหม อยู่ยุโรปเนี่ย งานที่งานนี้ดีที่สุดแล้วนะคะ กู โอ้โห เป็นภารโรงภารโรง โคตรพ่อโคตรแม่งภารโรงนะคะ ทุกคนอยู่ที่นี่ทำงานหน้าที่ทุกคนนะ มึงต้องดูแลเด็ก มึงก็ต้องยกโต๊ะยกเก้าอี้ทำความสะอาดนะคะ ของเล็กๆน้อยๆมันของธรรมดา แม่บ้านเขาจะมาทำ แต่กูทำให้เขาเองนะคะ อีสัตว์นะคะ เพราะว่ากูอะอยู่ลูกอยู่เป็น คนเราต้องมีมิตรที่ดี มันไม่ใช่ว่ามึงเห็นแก่ตัวนะคะ กูทำงานดี เงินเดือนกูก็มี กูมีทุกสิ่งทุกอย่างที่กูสามารถอยู่ในยุโรปได้ กูจะบอกให้ เมื่อวานเนี่ยนะคะ กูก็เพิ่งไปทำใบขับขี่ต่อใบขับขี่ มึงบอก อุ้ย มึงมีทางอย่างนั้นอย่างนี้ มึงไม่มีทางพาสปอร์ต มึงไม่มี ไอ้ควาย อย่าเห่า เลิกเห่าเถอะนะ เขามีอีเมลมาบอกว่า เออ เนี่ย พาสปอร์ตคุณจะหมดแล้วนะ เออ อันนี้มีมาแล้วนะ ยุโรปอะ เขามีการเตือนในเอกสาร เขาไม่ใช่มึงอย่างนั้นอย่างนี้ มึงอย่าไปเห่าหอนอีสัตว์นะคะ กูบอกแล้วว่าอย่าเห่าหอนที่ไม่รู้กฎหมายทางยุโรปนะคะ กูจะบอกให้ว่าอายเขาเฉยๆ นะคะ ที่มึงไปนั่งด่านะคะ พี่ตุ้มเขาเนี่ยนะคะ เขาเนี่ยนะคะ เขาดูมึงอยู่ เขาบอกเขาไม่ให้ค่ามึง เข้าใจไหม เขาไม่ค่ามึงหรอกอีสัตว์ มึงนั่งเห่าไปเหอะนะคะ กูจะมานั่งฟาดมึงเพราะว่าอะไร มึงอะไปนั่งกัดเขาโดยที่เขาไม่ได้มากัดมึงตอบ เขาไม่ได้ให้ค่ามึง เขารู้นิสัยมึง พวกมึงมิจฉาชีพนะคะ ไอ้พวกสัตว์นะคะเนี่ย ไอ้การที่พวกมึงออกมานั่งว่าคนนั้นคนนี้ โดยที่ไม่รู้จักเขา เขาเป็นน่ะนะคะ มาดามเนี่ย อุ้ย คนไหนคนนี้ คนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ สอดรู้สอดเห็นนะคะ อีสัตว์ หาแต่คนที่จะเกาะกระแสหาแดก หายอดวิวเขา หายอด ขอทานน่ะ ยืมเงินเขา อีสัตว์ 2,000 มึงยังไม่ได้จ่ายกูเลยนะ มึงจ่ายมาสิ อีลูกหมา อีสารเลว ขนาดเงิน 2,000 มึงยังไปไล่ฟ้องเขาเสียเงิน 4-5 หมื่น มึงโง่หรือมึงอะไร มึงฉลาดยังไง มึงได้หมายอีสัตว์นะ กูบอกแล้วพวกมึงจับมือกันแน่นๆ ตอนเนี้ยหมาย โอ้โห มึงอะนะคะ มารัวๆ อีสัตว์นะคะ กูจะบอกไงวันนี้แหละ กูถึงพยายามว่า เออ กูไม่อยากไปนั่งฟาดอะไรเสีย ถ้ากูอะนะพักผ่อนกูก็พักผ่อน กูรักษาสุขภาพจิตกูนะคะ กูไม่ได้หิวยอดวิวเหมือนมึงอีสัตว์เดือดร้อนเงินนะคะ กูบอกว่ากูมีแดก กูไม่ได้รวย โอ้ย กูไม่ได้รวย สุดท้ายอีกะหรี่หนอแตกแล้วลูกอีกะหรี่พวกมึงอะออกมาพูดเอง กูไม่ได้มีเงินนะ กูไม่ได้ ก็ใช่สิ ขนาดไม้เสียบลูกชิ้นมึงยังเซลล์ มึงยังขายอะ นับภาษาอะไรอีควาย สันดานหมาปัญญาควาย พวกมึงไม่มีเหี้ยอะไรนะ เงินเกษียณผัวมึงสักบาทเดียว มึงก็เอาดูดไปแดกหมดแล้ว เอาไปทำคอนเทนต์อีสัตว์นะคะ แม่มึง พวกมึงก็ไปเอฟกันไปเอฟกันมา สุดแล้วอุดหนุนกัน สุดท้ายเงินไม่มี เอฟไปทำอะไรแล้วขายไม่ได้ อ้าว เอากลับคืนไปเหมือนเดิม โอนกันไปโอนกันมาค่ะ กูได้ยินข่าวว่าพวกมึงอะหน้าหมา กูบอกแล้วนะคะ ขายของไม่ได้อีสัตว์เว้ย ตอแหลนะคะ เอากูฝากมึงไว้แค่นี้นะ กูแบบสวยๆ ชิวๆ มึงรู้ว่าแว่นกูเท่าไหร่นะจ๊ะ กี่หมื่นจ๊ะ โอ้โห ฝังเพชรนะจ๊ะ เออ กูอะ กูไม่มีเงินนะ แต่กูใส่อะไรเนมๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ จะบอกให้แต่ละอันเนี่ย โอ้โห แต่ละอย่างเนี่ย กูอีสัตว์นะคะ กูอะไม่ได้เป็นคนขอใครแดกนะคะ กูเป็นคนที่ชอบนะ อะไรกูซื้อ ถ้ากูไม่ชอบกูจะไม่ซื้อ กูบอกแล้วว่าที่กูอุดหนุนมึงไปเนี่ยนะ เพื่อนะคะ ตอบสนองมึง มึงดิ้นนะคะ โอ้โห เนี่ยค่ะ สุดท้ายมึงยังเนรคุณกูอีสัตว์นะคะ จำเอาไว้เนี่ย เจอเอาไว้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน เดี๋ยวป้าจะมาฟาดนะคะพี่น้อง กูจะเปิดคลิปรัวๆ ให้มึงดู มึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กูแล้วกัน เจอกันใหม่นะคะ กูไปเลี้ยงหลานจ้า